รับมือความตาย ท่าทีต่อความตายผิดชีวิตมีปัญหา คนทั่วไปมักคิดว่าความตายเป็นสิ่งเลวร้าย หรือเป็นมารร้ายผู้ล้างผลาญชีวิต มนุษย์จึงไม่อยากคิดเกี่ยวกับความตาย ถึงแม้จะเคยได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับความตายของคนอื่น หรือเคยไปร่วมงานที่มีคนตาย แม้กระทั่งบางคน คนใกล้ชิดตัวเองที่สุดตายลง แต่ก็ไม่เคยน้อมความตายเข้ามาสู่ตัวเอง ยังคงปฏิเสธความจริงว่าตัวเองจะต้องไม่ตาย หรือถึงตายก็ยังอยู่อีกนาน ยังมีเวลาทำสิ่งต่างๆในโลกอีกนาน ผู้ที่คิดอย่างนี้เรียกว่าคนประมาท ผู้ประมาทถึงอยู่ในโลกนานเท่าไหร่ก็ยังไม่เรียกว่ามีปัญญา เพราะผู้มีปัญญาคือรู้เท่าทันทั้งการเกิดและการตาย เมื่อปฏิเสธที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับความตายแล้ว ถึงจะมีความรู้มากขนาดไหนก็ยังขาดปัญญาอยู่นั่นเอง รู้ชีวิตเพียงแค่ครึ่งเดียว รู้แต่ชีวิตด้านเกิดความสำเร็จและรุ่งโรจน์ แต่ขาดปัญญารู้เท่าทันชีวิตด้านมืดคือความตาย ผู้รู้ชีวิตเพียงแค่ด้านเดียว เมื่อความตายมาเยือนตัวเองมักตกใจกลัวและหวาดผวา ไม่รู้วิธีวางจิตใจอย่างไรดีต่อความตาย ปล่อยให้ความกลัวตายเข้าครอบงำจิตใจจนมืดมิด ขาดสติปัญญาคิดหาเหตุผลอย่างสิ้นเชิง กรณีที่เกิดแก่กีสาโคตมีบอกเราได้ดีถึงความจริงข้อนี้ กีสาโคตมีเป็นสตรีที่เพิ่งแต่งงาน ต่อมานางได้คลอดลูกชาย แต่อนิจจาลูกนางเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ด้วยความเศร้าโศกและเสียใจอย่างใหญ่หลวงต่อลูกรักที่ด่วนจากไป นางจึงอุ้มร่างไร้วิญญาณของเด็กเที่ยวหาหมอ แต่ไม่มีใครช่วยชีวิตลูกนางได้ คนส่วนใหญ่ต่างก็คิดว่า นางเป็นบ้าแน่นอน ใครจะชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นคืนได้ วันหนึ่ง ชายคนหนึ่งพบกีสาโคตมีระหว่างทาง ด้วยความสงสารจึงบอกนางไปว่า พระพุทธองค์กำลังประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันนี้เอง พระองค์ทรงมีฤทธิ์มาก สามารถดลบันดาลสรรพสิ่งได้ตามต้องการ หากไปหาพระองค์ ชีวิตลูกชายนางอาจจะฟื้นคืนได้ พอทราบเช่นนั้น นางก็รีบอุ้มร่างที่ไร้วิญญาณของเด็ก เข้าไปหาพระศาสดาที่วัดทันที พระศาสดาทรงเห็นนางก็ทราบว่า กีสาโคตมีกำลังถูกความรักเข้าสิงสถิตจิตใจจนมืดมิด ฝืนความจริงของชีวิตที่มีเกิดแล้วต้องมีตาย แต่ครั้นจะตรัสบอกนางเสียเดี๋ยวนั้นก็คงไม่เป็นผล เพราะความรักลูกได้ปิดบังสติปัญญาของนางจนหมดสิ้น พระองค์จึงออกอุบายให้นางหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านที่ไม่มีผู้ตาย พร้อมกับให้คำมั่นสัญญาว่า หากหามาได้จะช่วยชุบชีวิตลูกชายนางคืน ครั้นได้ยินเช่นนั้น กีสาโคตมีก็มีความหวังขึ้นมาทันที เพราะคำตรัสของพระพุทธองค์ไม่เคยเป็นอื่น นางจึงเดินทางดั้นด้นสู่บ้านหลังแล้วหลังเล่า เพื่อถามหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านที่ไม่มีคนตาย อย่างที่พระศาสดาต้องการ แทบทุกบ้านที่นางถาม ล้วนมีเมล็ดผักกาด แต่ไม่มีบ้านไหนเลยที่ไม่เคยมีคนตาย ทุกๆบ้านล้วนมีแต่คนในบ้านตายทั้งสิ้น แม้จะได้ยินชาวบ้านบอกเช่นนั้น กีสาโคตมีก็ยังฝืนความจริง ไม่ยอมรับความตายตามเป็นจริง พยายามเที่ยวถามหาเมล็ดผักกาดอยู่หลายวัน จนในที่สุดนางก็ต้องยอมจำนน เพราะไม่พบเมล็ดพันธุ์ผักกาดดังกล่าวแต่อย่างใด ด้วยความเหนื่อยอ่อนและเมื่อยล้า ผนวกกับความรักที่มีต่อลูกได้สางซาลง ธรรมะจึงเกิดขึ้นแก่นางทันทีว่า ความตายเป็นธรรมดาของชีวิต ไม่มีใครชุบชีวิตคนตายได้ดอก กีสาโคตมีไม่รู้วิธีวางจิตใจอย่างถูกต้องต่อความตาย เพราะนางไม่เคยพิจารณาความตาย จึงมองชีวิตเพียงด้านเดียวเหมือนคนทั่วไป มองชีวิตแต่ด้านดี ด้านสว่าง เด็กเพิ่งเกิดมีอนาคตอีกไกล ไม่ยุติธรรมที่ลูกนางจะด่วนจากไป นางจึงไม่ยอมรับความจริง ปฏิเสธความตายตามเป็นจริง ผู้ปฏิเสธความตายจึงเป็นคนประมาท รู้โลกเพียงด้านเดียว ขาดปัญญารู้เท่าทันชีวิตตามเป็นจริง เมื่อความตายเข้ามาถึงเข้า ก็มักจะเกิดความกลัว วิตกกังวล และไม่รู้จะจัดการกับความตายอย่างไร ปฏิเสธ กลัว ไม่รู้วิธีวางจิตใจต่อความตาย จึงเป็นท่าทีที่ผิดพลาดต่อความตาย ท่าทีเช่นว่ามิใช่เกิดเฉพาะแก่นางกีสาโคตมีผู้เดียวเท่านั้น แต่กำลังเกิดขึ้นแก่มนุษย์โลกส่วนใหญ่ในปัจจุบันและอนาคต ท่าทีเช่นนี้ก็มิใช่ว่าจะสูญสลายไปได้ ตราบใดที่มนุษย์ยังมองความตายว่าเป็นสิ่งที่แปลกแยกกับชีวิต หรือเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อมนุษย์มีท่าทีที่ผิดพลาดต่อความตายเสียตั้งแต่ต้น พฤติกรรมที่แสดงออกต่อความตายก็ย่อมผิดพลาดตามไปด้วย ความตายแทนที่จะถูกนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิต เข้าใจชีวิตได้ทุกด้าน และใช้เป็นแรงกระตุ้นให้ทำความดีงามมากขึ้น แต่กลับเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย ขอน้อมกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส แห่งวัดภูถ้ำ พระอัศวเหมาราม ที่ทรงอนุญาตให้นำบทธรรมนี้เผยแผ่เป็นธรรมทาน สาธุ